สวัสดีค่ะ อันนี้เราพามาดูแผนที่เมืองสตอกโฮล์มอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็รถสีฟ้านี่จะเป็นรถไฟค่ะ ฮัมมาบีนี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง ตรงกลางก็จะเป็นทะเลนะคะ ที่เห็นขาวๆเป็นทะเลนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทะเล ทะเล ทะเล ทะเลนะคะ ตรงนี้จะเป็นทะเล แล้วก็อันนี้ก็เป็นทางรถไฟค่ะ อันนี้ก็จะบอกว่าเป็นใต้ดินนะคะ ที่เขียนว่าเนี่ย ตรงนี้แล้วก็จะเป็นมาตรงที่เรายืนอยู่นี่ค่ะ อีกที่หนึ่งใกล้ๆที่เรายืนอยู่นะคะ แล้วก็มานี่ค่ะ และตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วนี่ก็ไปนี่ แล้วก็ไปเมืองสตอกโฮล์มค่ะ สตอกโฮล์มตรงนี้นะคะ เห็นไหม นี่คือเมืองสตอกโฮล์ม และตรงนี้ก็เป็นเมืองเก่าค่ะ เป็นเมืองเก่านะคะ ก็เป็นทะเล ขาวๆนี่เป็นทะเลหมดเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้เป็นทะเล แล้วข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นเมืองหลวง เมืองหลวงสตอกโฮล์มฝั่งโน้นนะคะ ข้ามไป เราอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็อีกฟากหนึ่งของเมืองหลวงค่ะ ก็จะชื่อตัวนี้นะคะ อันนี้ฟากหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นชุมชนในเมืองค่ะ ในเมืองสตอกโฮล์มนะ อันนี้ค่ะ ก็เราพามาชมตรงนี้ ตรงนี้เขาก็จะจัดให้ดูว่าในเขตของอันนี้ ตรงนี้คือนากัสตรัน ก็คือว่าอีกฝั่งที่เรายืนอยู่ขวามือนี่ค่ะ ที่เราจะขับรถเมล์ไปข้ามสะพานทางด่วน ก็เป็นชุมชนของเขาตรงนี้นะคะ เซ็นทรัล เซ็นทรัลนะคะ ก็จะอยู่ข้างหลังไปอีกนู่น แล้วก็จะเป็นหมู่บ้านต่างๆที่ให้เห็นนะคะ ก็คือมีชื่อติดเอาไว้ ติดเอาไว้อย่างนี้นะคะ เราก็เขาเอามาโชว์เป็นแผนผังให้คนได้เข้ามาดูว่าในเขตของอำเภอนักกะเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แต่ละเขต อันนี้ก็เป็นชื่อของบ้าน แล้วก็ที่เห็นเรียงรายอยู่นั่นก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ อพาร์ตเมนต์สีขาว สีแดง อพาร์ตเมนต์ค่ะ ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน เป็นบ้านเป็นหลัง เขาก็จะทำให้เราเห็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือจะเป็นบ้านเป็นหลังก็ดูเอานะคะ จากตัวเล็กๆเล็กๆนั่นก็เป็นบ้าน แล้วก็เป็นต้นไม้ ต้นไม้ ต้นสน ต้นอะไรที่เป็นเขียวๆนั่นจะเป็นต้นไม้นะคะ จะเป็นต้นไม้ แล้วก็สูงๆนั่นก็จะเป็นตึก ตึก อพาร์ตเมนต์แล้วบ้านสีแดงเล็กๆก็จะเป็นหมู่บ้าน นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้ค่ะตรงนี้ จะเป็นป่าแล้วก็ที่เป็นเส้นเส้นเส้นนั้นก็จะเป็นทางเดินนะคะเห็นไหมขาวๆเส้นเส้นเส้นนั้นจะเป็นทางเดินค่ะสำหรับผู้คนที่นี่เขาชอบจูงหมาเดินกัน หรือพาลูกเดินเที่ยวธรรมชาติค่ะตรงนี้คนที่ชอบเก็บเห็ดเขาก็จะมาเก็บแถวนี้นะคะนี่เห็ดแถวนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์หมดเลยนะคะตรงนี้เนี่ยป่าเห็ดทั้งนั้นเลยค่ะที่เขาชอบเก็บกันนะคะตรงนี้ ก็ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้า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 นตรงนี้เห็นไหมอันนี้หมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิลล่านะคะวิลล่านี่ตรงนี้หมู่บ้านวิลล่า ใหญ่มากกว้างขวางมาก ใหญ่โตมากเลยนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นแม่น้ำนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นแม่น้ำนะ น่าจะใช่เพราะว่าเขาจะไม่มีบ้านตรงนี้เห็นไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงนี้เห็นไหม ก็โอเคหมู่บ้านใหญ่โตมาก สุดยอดเลยค่ะโอ้ย เรามาดูเขตชุมชนที่เราอาศัยอยู่นะคะ กว้างใหญ่มาก กว้างใหญ่มากเป็นอำเภอเดียวกันค่ะ เรียกว่าอำเภอเดียวกันนะคะ ใหญ่โตมากค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้เป็นหมู่บ้าน นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำที่เห็นที่ว่างๆนี่จะเป็นแม่น้ำนะคะเป็นทะเลค่ะ เนี่ยทะเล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 นะคะตรงนี้ นี่ก็เป็นทะเลนะคะทะเลทะเลทะเลมานี่ค่ะ ที่มองเห็นขาวๆก็เป็นทะเลพวกนี้จะเป็นอพาร์ตเมนต์ พวกนี้จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะที่สูงๆพวกนี้อพาร์ตเมนต์ค่ะ ก็ตรงนี้อยู่ตรงบริเวณที่เราอยู่ตรงตึกนี้ค่ะแต่ว่าออกไปข้างนอก อีกประมาณสัก5 นาที10 นาที ตรงนี้นะคะ ก็ เราก็ได้พามาชมเขตชุมชนอำเภอที่เราอาศัยอยู่นะคะนี่ก็เป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านค่ะนี่ก็เป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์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 นะคะ ก็เห็นไหมพวกเราอยู่ทางนู้นทางนู้นทางนู้นค่ะเราอยู่ทางนู้นค่ะไกลทางนู้นค่ะ เราไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ตรงที่มีเครนเนี่ยคือเป็นตึกที่เขากำลังสร้างใหม่ที่เราลงคลิปไปแล้วนะคะ ตรงเนี้ย เราอยู่ฝั่งนู้นนู่นนู่นค่ะไกลค่ะ เป็นชุมชนที่กว้างใหญ่มากเราดูแค่นี้แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นตัวพื้นที่จริงๆเขาจะใหญ่โตมากนะคะ ใหญ่โตมากเขาก็มาตั้งโชว์ให้เราดูว่า ชุมชนของอำเภอนักกะนี่เขาจะกว้างใหญ่ขนาดไหน เขตในบริเวณนี้ เฮียริสโต อันนี้ก็จะอยู่ติดทะเลเห็นไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นทะเลหมดเลยนะคะ ที่มองเนี่ยติดทะเลทะเล นี่ก็ทะเลเข้ามานี่นะคะนี่ทะเลทะเลทะเลค่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอดไม่เสียแรงที่เรามาวันนี้นะคะ เราก็ได้พาชมสิ่งสวยๆงามๆที่เขาไม่โชว์ให้เราไม่ต้องไปเดินข้างนอก เราดูในนี้เอาค่ะ ดูในนี้เอานะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ